ชอบนะชอบนะรูปร่างหน้าตาแบบนี้ถามหน่อยเถอะพี่อะชอบนะชอบนะ
คือตอนแรกอะค่ะต้อโพสต์ไปด้วยความรู้สึกไม่นึกคิดถึงผลกระทบที่ตามมาต้อโพสต์เวลา 17:30 น.ที่ร้านขายวัสดุอุปกรณ์แห่งหนึ่งค่ะ ต้อพูดตรงๆนะคะ เห็นคอมเมนต์มาเยอะแล้วต้อก็บอกตรงๆว่าต้อยอมรับผิดต้อไม่ได้นึกถึงผลกระทบที่ตามมาด้วยความโพสต์ตอนนั้นเราคิดเพียงว่าความสนุกความอยากได้ยอดไลค์ความอยากได้ยอดวิวโดยไม่คำนึงถึงผลกระทบที่ตามมาโดยไม่คำนึงถึงคนในคลิปที่จะได้รับผลกระทบไม่ว่าจะเป็นผู้พิการหรือว่าประชาชนคนทั่วไปที่มีได้รับผลกระทบทางด้านจิตใจต้อก็เลยโพสต์ลงไปโดยความคิดน้อยค่ะ ต้อยอมรับเลยนะคะว่าต้อเป็นผู้ใหญ่บ้านและต้อต้องขอโทษทุกคนทุกท่านด้วยที่ต้อคิดน้อยไปต้อไม่ได้ว่าตัวเองถูกแต่ต้อยอมรับผิดเลยว่าต้อผิดเต็มๆ 100% ที่กระทำลงไปด้วยความคิดน้อยไม่รู้สึกนึกคิดถึงพี่น้องประชาชนที่โดยเฉพาะผู้พิการเนาะแต่ต้อก็พร้อมจะ ปรับตัวแก้ไขก่อนที่จะโพสต์อะไรลงไปก่อนที่จะทำอะไรลงไปต้อต้องคิดหลายๆอย่างหลายๆทางคิดถึงคนในคลิปคิดถึงผลกระทบคนในคลิปที่จะตามมาด้วยอันนี้ต้อขอโทษจริงๆค่ะ